ต้น เสน่ห์จันทน์ ศรีมหาโพธิ์ กลาย เป็นต้นไม้ ที่มีอายุ ยืนยาวกว่า 200 ปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ อันนี้ที่กลาย นะฮะมาจากเสน่ห์จันทร์ขาวนะฮะแต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น ชนิดเล็กนะครับผมอย่าจำผิดนะครับ นะฮะนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ อันนั้นจะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ ที่เป็นชนิดเล็กนะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้จะเป็น ชนิดที่ใหญ่เบิ่มนะฮะ เทียบเท่ากับ ไม้ฝรั่งได้เลย นะครับผมอย่างงามแต่อันนี้เป็นไม้ไทยแท้ นะฮะ เห็นไหมครับจะเป็นรูปหัวใจ นะเหมือน ฟิโลเดนดอนแม็กซ์โนเวลกับ พิอะไรนะฮะ พิโลอินซัมอะไรสักอย่างนะฮะรูปหัวใจ แต่อันนี้เป็นไม้ไทยแท้นะครับ นี่หน่อกำลังจะออกมาแล้ว อีกหน่อหนึ่ง ครับผมกาบขาวนะฮะแต่ถ้าต้นใหญ่มากกาบเขาจะ ค่อนข้างที่จะกระจายออกนะฮะเป็นเขียว ครับผมอย่างงามนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆชมชัดๆตอนนี้ต้องระวังนะครับ ชาวบ้านหรือพ่อค้าแม่ค้า นำเสน่ห์จันทร์ มาขายหลายชนิดนะครับ และเสน่ห์จันทร์เขียว มันจะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเยอะ นะครับ ให้เพื่อนๆโปรดระวัง เพราะอาจจะโดน นะฮะ หลอกขายได้ <laughs> ถ้าดูไม่ดีนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าถ้าตอนเด็กๆเนี่ย คือเพื่อนๆไม่สามารถ ถ้าเขายังไม่โตเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกได้เลย ว่าเขาเป็นเสน่ห์จันทร์ ชนิดไหน ครับผมส่วนต้นนี้คือต้นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ แท้ๆนะครับเดิมๆเห็นไหมครับงามไหมครับเพื่อนๆสวยกว่าไม้ฝรั่งอีกอันนี้คือไม้คนไทยนะครับผม เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์นะฮะ เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเป็นรูปหัวใจ นะฮะเขากลายมาจากเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เดี๋ยวผม พาเพื่อนๆไปชม อันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาว นะครับผมที่เป็นต้นฉบับ ของ ว่านคนไทยนะฮะ ที่มีปาฏิหาริย์และเมตตามหานิยม หลวงปู่ทวดนำไป ปรุง นะฮะ ผสมพระเครื่องในอดีตนะครับผม เกือบ200 ปี ครับผม นะฮะลำต้นเขาจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวเห็นไหมใบเขาจะไม่ใหญ่มาก ต้นที่จะคล้ายกันก็คือต้นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับที่มีขนาด กระทัดรัดและพอๆกันไม่ใช่ ต้นเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์นะครับเพื่อนๆ นำเสนอโดย ร้าน The flower band garden ซึ่งมี พันไม้ หายากหลายชนิดหลายตัว นะครับ ยังไง อนาคตฝากทั้งต้นไม้ และปุ๋ย ต่างๆนะครับผมเพื่อนๆด้วย นะครับผม ร้าน The flower band garden ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ ศรีมหาโพธิ์